แล้ว การประชุมตอนนี้ มันครบ 95% แล้วนี่นะตามหลักการใน 155 คนนี้
อ่า95
95% ครบแล้ว
ครับ
ต้องประชุมได้
ค่ะ
แล้วผมก็มั่นใจนะว่าคุณสุภาต้องผ่าน
มั่นใจ
ผมมั่นใจ
ค่ะ
ถ้าไม่ผ่านเนี่ยผมก็มั่นใจในข้อที่ผมบอกผมฟันธงไว้ว่าชนะไงมั่นใจหนักเข้าไปอีก
ลุงสุเทพ
ยิ่งชนะแน่ๆยิ่งชนะแน่ๆ
มั่นใจ ยิ่งชนะแน่ๆยิ่งชนะแน่
ค่ะ
เรียกแขกเลยว่า
ๆพูดได้ไงว่า ผมเนี่ยไม่ค่อยจะสมบูรณ์ทางร่างกายนะ
ค่ะ
จะสมบูรณ์ขึ้นแหละ
กำลังใจจะเต็มเปี่ยม
ผม จะไปที่นั่นเลยแหละ ผมว่ามันไม่ไหว
ค่ะ
ถ้าไอ้นู่นก็ไม่ได้ตั้งคือพูดง่ายๆว่าถอดถอนเขาไม่ให้ถอดถอนในระหว่างที่ประชุม วิสามัญใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตั้งเขาไม่ได้อีก แสดงว่ามันสุดๆแล้วอ่ะ
ค่ะมันจะเป็นความชัดเจนของความผิด
มันทุกอย่าง
ที่เกิดขึ้น
ผมที่ผมบอกว่าความดีกับความเลวมันห่างกันไปเรื่อยๆๆความเร็วมันก็ จะถูกทำลายไปเรื่อยไม่
ค่ะถดถอยออกไป
คือความเร็วนี่มันชัดเจนขึ้นแต่มันถดถอยออกไปเรื่อยๆสู่วงจรของโลกแล้วมันหายไปไหนคือไอ้ตัวคนทำความชั่วนี่มันจะไปหายไปเลยไอ้ความดีมันก็จะเข้ามาแทนที่แล้วทีนี้
ค่ะ ค่ะ
มันสมควรแล้ว ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ก็ชัดเจนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าหากว่ากรณีแต่งตั้งโดยเฉพาะมองไปที่ในส่วนของท่านสุภาถ้าหากว่าไม่มีการแต่งตั้งก็เป็นที่แน่แท้แหละว่าลุงกำนันหรือว่ามวลมหาประชาชนก็จะยิ่งต้องชนะแน่ๆเพราะว่าความผิดทุกอย่างเนี่ยมันจะยิ่งชัดเจน
อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าคุณสุภาไม่สามารถจะเข้าไปได้มันไปชี้ถึงการจำนำข้าวอ่ะ ใช่ไหมมันส่งผลถึงการจำนำข้าวว่ากลัวคุณสุภา
ใช่ใช่ใช่ จะมาวินิจฉัย
เป็นผู้รู้ จะมาวินิจฉัยคุณสุภาเป็นผู้มีข้อมูลอยู่
ค่ะ
ในตัวเขาใช่ไหม
ค่ะ
เขายิ่งชี้ไปที่ข้าวหนักเข้าไปอีก
ค่ะ
จริงไหม
ใช่ว่าคุณต้องทุจริตแน่ถึงได้กลัวถูกการตรวจสอบ่
ใช งั้นความไม่สุจริต แน่นอนเนี่ย คุณสุภาเนี่ย
ค่ะ
นะเพื่อนผมอะ
ค่ะ พอมาเรื่องของต่อเนื่องเลยก็แล้วกันประเด็นเรื่องของความรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าหากว่า รัฐสภาถ้าหากว่าสวมีการพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยและเปิดประชุมสรุปแล้วแหละว่าแต่งตั้ง1ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งไม่แต่งตั้งไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่นะคะแต่สรุปว่าไม่แต่งตั้งคุณสุภาชัดๆลงไป ความรับผิดชอบที่เกิดขึ้น มันจะมีเกิดขึ้นไหมในประเทศไทยสำหรับผู้บริหารสำหรับผู้นำสำหรับคนที่มาใช้อำนาจหน้าที่แทนเราสำหรับรัฐบาลก็ตามแต่เพราะว่าถ้าเราดูอย่างประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้ที่เห็นชัดเจนที่สุดก็ไม่พ้นเกาหลีใต้เป็นแน่นะคะไม่พ้นเกาหลีแน่ๆเพราะว่ามีการออกมารับผิดชอบโดยนายกรัฐมนตรีของเขาแล้วก็ ลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่เราก็ได้รับฟังรับชมข่าวอยู่แล้วนะคะรวมไปถึงครูก็ตามแต่หรือแม้แต่บุคลากรที่เกี่ยวข้องก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบกันมากมายแต่นั่นคือคนเกาหลีใต้นั่นคือ ผู้บริหารประเทศของเกาหลีใต้ มองกลับมาที่ประเทศไทย อาจารย์สุพัฒน์มองยังไงกับคำว่าความรับผิดชอบของผู้บริหารประเทศ
คือตรงนี้ผมอยากจะเรียกว่าเป็นจิตสำนึกดีกว่า
อืม
จิตสำนึกในความรับผิดชอบคือจิตเนี่ย ว่าตาม ความเข้าใจของผม มันมีอยู่4อย่างจิตสำนึกธรรมดาจิตสำนึกธรรมดาคือใช้สติเข้าไป อยู่กับสิ่งนั้น แล้วก็จิตใต้สำนึกคือจิตสำนึกอยู่ข้างในที่เราสั่งสมอยู่เรื่อยเรื่อยฝึกกันเรื่อยเหมือนเราคนท่องอิติปิโสละ
อืม
ค่ะ
อีกอันหนึ่งจิตไร้สำนึกจิตไร้สำนึกก็คือเราอย่าไปยุ่งมันหัวใจเราจะบังคับไม่ให้เต้นก็แรงๆก็ไม่ได้เราจะบังคับมันไม่ได้มันไปของมันเรื่อย อีกอันหนึ่งก็จิตเหนือสำนึก
อืม
คนที่คิดถึงอะไรที่เป็นบวกเพื่อประเทศชาติเพื่อสังคมมนุษย์ แล้วก็คิดถึงสิ่งดีๆนี่แหละจิตเหล่านี้เป็นจิตที่ดีมากพวกที่จิต มีจิตใต้สำนึก ที่ได้รับการสั่งสมมาดีและจิตเหนือสำนึกพวกนี้พอเขาทำอะไรผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาจะรู้สึกเลยถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีนะเขาจะลาออกเลย
อืม
แม้แต่คนออกมาไม่ต้องถึงเป็นล้านหรอกเขาอยู่ที่300,000อะไร200,000ใช่ไหม
ค่ะ
แค่นั้นแต่ประเทศอื่นเขาลาออกแล้ว
อืม
เพราะว่าคนออกมาขนาดนั้นและพูดสิ่งที่ถูกต้องด้วยเนี่ยนะครับ
อืม
แต่กรณีของ ท่าเรือเซวอลของเกาหลีเนี่ยผมยังชอบครูกว่านะ
ค่ะ
ครูที่เขาพานักเรียนไป ทัศนาจรที่เกาะอะไรนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นักเรียนตายเขาฆ่าตัวตายเลยนะครับ
อืม ใช่
พอฆ่าตัวตายแล้วเขาเขียนไว้เลยบอกว่า เขาตายไปแล้วเนี่ยให้เอากระดูกมาทิ้งแถวนี้
โปรย อืม
เพื่อชีวิตเขาจะได้อยู่กับนักเรียน
ค่ะจะไปสอนนักเรียนต่อไปดูแลนักเรียนต่อ
ใช่ ผมว่าไม่ต่างกับพระนเรศวรของเราอะพระนเรศวรของเรานี่มือพวกเสนาอามาตย์ห้ามนะว่าอย่าไปปีนเดี๋ยวถูกจะ
ค่ะ
สวรรคตเลย
ค่ะ
บอกไม่เป็นไรกูตายวิญญาณกูมาสู้ต่อ
อืมอืมค่ะ
แล้วคุณสุเทพก็พูดคำนี้เหมือนกันนะ
ค่ะ
บอกไม่เป็นไรไม่กลัวตายอยู่เหนือความตาย และถ้าเราตายไปก็วิญญาณมาสู้ต่อโอ้โหสุดยอดเลยต้องขนาดนี้นะครับไม่ใช่ไปหลบไปหลบมาหนีออกนอกประเทศอะไรมาเนี้ยไม่มี
ค่ะ ค่ะ
และผมยังเชื่อว่าคนใน ที่ออกมาตามหลังคุณสุเทพนี่มีความคิดอย่างนี้นะเยอะ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นเขาไม่มีทางแพ้หรอกครับ
อืม
อ่า เอาเดี๋ยว
และก็เด็กๆก็เหมือนกันมีเด็กบางคนนี่ช่วยเพื่อนจนตัวเองตายอ่ะ
ค่ะ
ประวัติเขามีในนั้นผม
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ เรือล่มที่เกาหลีเนี่ยผมเราได้บทเรียนเยอะถ้าเราติดตามนะบทเรียนดีๆด้วยและผมอยากจะให้เอาตัวอย่างเกาหลีเขาเกาหลีใต้นี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ เกาหลีใต้อืม ค่ะค่ะอาจารย์ดำรงกิจค่ะ
คือเรื่องนี้ผมจะพูดรวมว่าเราจะว่า ประเทศเรา คนไม่มีจิตสำนึกทั้งหมดนี่มันเข้าไม่ได้
อืมใช่
นะฮะยังไม่ได้
ใช่
คือคนที่มีจิตสำนึกดีๆแล้วมีความรับผิดชอบมีจรรยาบรรณดีๆเยอะมากมาย
เยอะ
เยอะมากมาย
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเราเสียอย่างหนึ่งว่าคนดีที่มีจิตใต้สำนึกดีๆอะไรดีๆเนี่ยไม่สามารถเข้าไปสู่วงจรการเป็นผู้บริหารได้ เมื่อไม่สามารถเข้าสู่วงจรบริหารได้มันถูกไอ้วงจรอุบาทเนี่ยมันบังไว้นะ
ค่ะ
ถ้า เราไม่ปฏิรูปในจุดนี้ผมคิดว่าในวันข้างหน้าเนี่ยมันจะเลวร้ายขึ้นกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
ดีแล้วนะที่ออกมาตอนนี้มาตัดวงจรตัวนี้ คือ มันบังเอิญนะบังเอิญผู้ที่มีความรับผิดชอบของประเทศเนี่ยมันเกิดในตระกูลที่มันอาจจะได้ไม่ในการ อบรมสั่งสอนกันมาตั้งแต่เด็กๆก็ได้
อืม <chuckles> ค่ะ
มันไม่เจอกับคนที่มันมีความรับผิดชอบไง
อืม
สมมติว่า ได้คนที่พ่อแม่อบรมสั่งสอนมาเป็นนายกเนี่ย มันไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างมาเอดคานอย่างนี้ก็ไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
การทุจริตก็ต้องไม่เกิดขึ้นนะครับ งั้นบ้านเราเนี่ยนักการเมืองเนี่ยดูก็แล้วกัน ในสภาที่เราเห็นกันทุกคนประชาชนก็เห็นผมก็เห็นเราก็เห็นกันนี่ มีที่ไหนเอารองเท้าขึ้นมาวาง <laughs> บนโต๊ะ
ค่ะ
เท่ากับว่าทำลายตัวเองเลยนะ
ค่ะ
ตัวเองมันยังทำลายศักดิ์ศรีของตัวเองได้รองเท้าตัวเองมาวางหน้าตัวเองไม่เกี่ยวคนอื่นเลย
ไม่ใช่วางที่ไหนวางในสภาเลย
ไม่ วางในสภาด้วย
หนัก
นี่มันจิตใต้สำนึกมันไม่มีไง
ไม่มี
ค่ะ
งั้นแสดงว่าพ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนในพวกนี้ถ้าพ่อแม่ได้สั่งสอนมาเนี่ยผม ถึงบอกว่าเราไม่สามารถที่จะชี้ไปว่าเมืองไทยเราเป็นอย่างนี้ทั้งหมดไง
ค่ะ
ผมขอ
ที่
อืม
กดเชิญ
แต่เกาหลีเนี่ยเขาโอกาสว่าคนของเขาเนี่ยเป็นคนดีขึ้นมาบริหารประเทศ
ค่ะ
เมื่อเป็นคนดีบริหารประเทศดีชั่วยังไงนี่เขารู้เมื่อสิ่งนี้เขาทำ
อาแยกแยะได้
ไม่ได้เขาก็รับผิดชอบ
ค่ะ
อย่างตัวอย่างผมยกตัวอย่างอันหนึ่งนะ ตั้งแต่ตอนที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะ มันมีการปี52 53ผมไม่ได้ตำหนิไม่ได้เอาคุณยกคุณ อภิสิทธิ์ขึ้นมาตอนนี้ไม่ได้ตำหนิคุณอภิสิทธิ์แต่ผมจะยกตัวอย่างเพื่อประกอบกับที่ผมอธิบายมาเมื่อกี้เนี่ย
อืมๆค่ะ ค่ะ
ผมคุยกับเพื่อนผมซึ่งหลงไหลอยู่ในตัวคุณอภิสิทธิ์นี่ว่า ผมบอกว่า ทำไม คุณอภิสิทธิ์ไม่จัดการตั้งแต่ต้น ทำไมปล่อยให้เหตุการณ์มันถึงเลวร้ายถึงขั้น เผาบ้านเผาเมือง
ค่ะ
ถ้าจัดการตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยเหตุการณ์ก็ไม่เกิด เหตุการณ์ที่ประชุม ผู้นำ ของโลกนำอาเซียนอะไรพวกนี้นะที่ไป ทำลายการประชุมที่พัทยานะ เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นน่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะทำได้แล้ว มีเพื่อนผมก็อธิบายว่า คุณอภิสิทธิ์เนี่ยที่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าสั่งใครเขาไม่ได้
ค่ะ
สั่งตำรวจก็ไม่ได้สั่งคนนู้นก็ไม่ได้สั่งคนนี้ก็ไม่ได้ ผมบอกว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์มีจิตใต้สำนึกมีความสำนึกดีๆลาออกครับ เมื่อเราสั่งคนไม่ได้เป็นนายกสั่งใครไม่ได้นี่ต้องลาออก
ใช่
ค่ะ
เพื่อนผมก็เถียงบอกว่าแล้วคุณจะให้ทำยังไงเมื่อสั่งคนไม่ได้เขาเป็นคนดี ขณะนี้เราไม่ได้ต้องการคนดีนะเราต้องการคนดีและคนกล้า
อืม ค่ะ
ดีอย่างเดียวก็ไปบวช ต้องบวชเนี่ย
ค่ะ
ไปทำอย่างอื่น
อืม
ดีแล้วกล้าด้วย แล้วเก่งด้วยมันต้องประกอบกัน
ค่ะ
งั้นคุณอภิสิทธิ์นี่ผมว่า แกอาจจะ ดีเกินไปไง
อืม
ดีเกินไปแกอาจจะตัดสินใจช้าไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนั้นนะถ้าแกตัดสินใจเร็วและแกเอาจริงเอาจัง แกก็ต้องเมื่อทำงานไม่ได้ต้องลาออก งั้นบ้านเขาเนี่ย เขาลาออกเพราะอะไรเขามีจิตใต้สำนึกที่ดีที่อาจารย์นี่ว่า
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
งั้นบ้านเราเนี่ยมันต้องอบรมกันในเรื่องนี้ปฏิรูปแล้วก็ต้องปฏิรูปเรื่องนี้ด้วยต้องให้กันตั้งแต่
ค่ะ
เริ่มเกิดกันมาเลยพูดภาษาคนรู้เรื่องก็ต้องให้เรื่องจรรยาบรรณให้จิตใต้สำนึกสอนมัน มีที่ไหนอะ ศีลธรรมดีๆมีสอนอยู่ในโรงเรียนเอาออก
ค่ะ
หน้าที่พลเมืองเอาออก มันก็บ้าแล้ว แล้วจะไปโทษใครอ่ะใช่ไหมต้องเอากลับมาให้หมดพวกนี้
อืม ค่ะ
ดูคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่นี่มันแตกต่างกันเยอะนะ เอาอย่างบิ๊กจิ๋วเนี่ย
ค่ะ
จะดีจะชั่วผมก็ยัง คิดศรัทธาแกอยู่ในเรื่องนี้เรื่องนึงที่แกลาออก
เรื่องไหนคะ อืม
มีคนที่สีลมกี่คน
ค่ะ
สักเสี้ยวขี้เล็บของคนเดี๋ยวนี้จำนวนนะ
ค่ะ
แกก็ลาออกใช่ไหม
อืม
ผมไม่ได้บอกมายกว่าบิ๊กจิ๋วดีไม่ดีนะแต่ในส่วนข้อนี้นะ
ความรับผิดชอบ
ผมชมเชยอยู่แล้วปฏิใจมันตลอดเวลาแกรับผิดชอบคุณบรรหารก็เหมือนกันแกก็ลาออกใช่ไหมเขารับผิดชอบสิ
ค่ะ ใช่ อืมอืม
เมื่อเราอยู่ในหน้าที่นี้ไอ้อย่างนี้มันแสดงว่าเจตนาของเขาไม่ดีแล้วที่เขาไม่ลาออกนี่เขาไม่เกี่ยวความรับผิดชอบแล้วตอนนี้เกี่ยวกับเจตนาของแต่ต้นไม่ดีจะยึดบ้านยึดเมืองมากกว่า
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นสันดานก็ได้
อืม
สันดานนี่มันแค่ยากอะ
ค่ะอืม
อะไรวะถึงขนาดนี้ไม่สนใจเลยแล้วทำงานอะไรอะเอาว่า2 ปีที่ทำงานมาเนี่ยก่อนที่จะยุบสภาเนี่ย ชี้ผลงานให้ผมสักชิ้นที่ว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่ทำให้กับประเทศชาติ
อืมอา
มีไหมที่เขาเถียงกันพวกผมนั่งเถียงในฐานะประชาชนที่มาพูดในเสียงประชาชน
อาจารย์คะ ระบุชัดๆผลงานโบแดงด้านไหนคะด้านขาวด้านดำ
ทุกด้านเลยเอาผลงานที่ดีก่อน
โอ้โหด้านขาวด้านขาว
เดี๋ยวเอาผลงานด้านดำมาโชว์นะอาจารย์
มีไหม ผลงานด้านดำมาโชว์นี่เขาก็โชว์กันหมดแล้วนี่กำนันสุเทพพูดทุกคืน
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้นิดนึง
ค่ะ เชิญค่ะ
ผมสิ่งที่ ดำรงกิจพูดนี่ ผมชอบใจอยู่สองประเด็น
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือ พ่อแม่ไม่สอน อันนี้เป็นวัฒนธรรมไทยจริงๆนะ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเรื่องจริงเลย ผมเป็นเด็กๆเนี่ยแม่สอนเวลาเดินผ่านพระนี่ต้องไหว้นะ
อืม
ผมบอกไม่ไหว้ไม่ได้แม่บอกไม่ได้คนอื่นเขาด่าว่าแม่ไม่สอน
ค่ะ อืม
เห็นไหม
ค่ะ
แล้วคนไทยนี่จริงๆนะ เราต้องเชื่อแม่เดี๋ยวคนจะมาด่าแม่เราว่าแม่ไม่สอน
ค่ะ
แล้วแต่เดี๋ยวนี้นะคนนอกจากไม่ไหว้แล้วมันถีบหน้าพระเลยนะ
<chuckles> ค่ะ
รู้เปล่า
อืมค่ะ
ปวป
แล้วอีกอันหนึ่งที่ว่า
ค่ะ
แล้วต่อยพระเนี่ย
พ่อแม่ไม่สั่งสอนนี่ดีไม่ดีพ่อแม่ตัวเทิดก็ไม่ได้สั่งสอนกันมาเนี่ย
ก็ใช่สิ
คิดกันมาเป็นโคตรเลยแบบนี้ไม่ได้ดิ
ค่ะ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ยังเป็นพ่อแม่ที่สอนนะคนส่วนใหญ่นะแต่พ่อแม่ไม่สอนจริงเช่นอย่างนั้นพวกนั้นมันถีบพระต่อยพระนี่ผมเห็นผมตกใจเลยว่าเอ๊ะ
ค่ะ คนส่วนใหญ่ อืม
วัฒนธรรมไทยเดี๋ยวนี้เรื่องพ่อแม่ไม่สอนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เลิกกันแล้วเนี่ย
ค่ะอืม
นั่นเรื่องหนึ่ง
ค่ะเรื่องที่สอง
อีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้นำนี่ต้องดีและกล้า
อืม
นะครับ คือต้องดีและต้องกล้า
ค่ะ
แต่ดีแล้วก็
ดีกล้าและเก่ง
อืม
ดีเก่งดีมาก
อาค่ะดีกล้าเก่ง
ดีเก่งและกล้า
อาค่ะ
คือต้องมีความดีมีคุณธรรมเก่งต้องมี competency ต้องมีขีดความสามารถ
อามีความรู้ความสามารถ
ไอ้นี่มันดีไอ้นี่ดีก็ไม่มี
มีความรู้ความ
โง่อีกต่างหากแล้วก็ด้านอีกต่างหากไม่มีอะไรเลยที่จะมามีคุณสมบัติเป็นผู้นำ
แล้วก็กล้า
อืม
คนเรานี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกคนไทยนะนี่ฝรั่งนินทาเองนะเพราะผมฝึกอบรมวัฒนธรรมข้ามชาตินะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ แสดงความกล้าที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างหรือกล้าที่ทำความดีกลัวเพื่อนเพื่อนจะหาว่าเอ้ยนี่มันเอาหน้าเวอร์ไป
เอาหน้า สอพลอ
เพราะนั้นเราต้องมีความกล้าที่จะทำ
ค่ะ
นะพอเห็นว่าเอ๊ะเราสั่งใครไม่ได้ก็กล้าที่จะลาออกต้องขนาดนั้นจริงๆ
ต้องกล้าทุกอย่างกล้าทำความดีนะต้องกล้าที่รับผิดชอบ
ต้องกล้า
ค่ะ
นะ
และกล้าที่จะทำลายคนชั่วด้วย
โอ้โฮอันนี้เรื่องใหญ่
มันอยู่ไม่ได้ไง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าปล่อย เรา
ค่ะ
นั่นมันเรื่องของเขาไม่เกี่ยวการเมือง
ค่ะ
ผมยังเคารพนับถือท่านพุทธอิสระมากๆเพราะว่าประเทศไทยเดี๋ยวนี้เนี่ยพระอยู่ทำไมอย่างนั้นน่ะ
อืมค่ะ
มันต้องออกมาพระนี้ต้องออกมาที่บอกว่านั่นมันเลวนั่นมันชั่ว
ค่ะ อืม
คว่ำบาตรเลย
ค่ะ
ไม่ให้เผาในวัดเลยต้องขนาดนั้นน่ะเพราะประเพณีของเรามันมีอยู่
อืม ค่ะ
นะครับไม่ใช่อยู่เฉยๆผมต้องบอกว่าผมสาธุเลยท่านพุทธอิสระใครจะว่าท่านยังไงก็ตาม
อืม
ผมก็สนใจพุทธศาสนามากแล้วศึกษาเยอะ
ค่ะ
นะผมอยากให้พระออกมามากกว่านี้
อืม
นะครับไม่ใช่ออกมา เอามาบอกคนเลวๆบอกอยู่ไปสัก12 ปีนะ
มันต้องปฏิรูปเรื่องพระด้วย
ปฏิรูปเรื่องพระใช่เลย
ศาสนานี่คือเน้นไป
ค่ะ